ท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยเขตเลือกตั้งจังหวัดน่านในฐานะสมาชิกรัฐสภา ต้องขออนุญาตท่านประธานที่จะได้ใช้สิทธิ์ในฐานะของสมาชิกรัฐสภา ที่จะได้แสดงความคิดเห็นต่อท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับต่อกรณีที่ท่านประธาน ได้กรุณาบรรจุร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม3ฉบับที่เสนอโดย สมาชิกรัฐสภาซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีท่านประธานอยู่ นะครับในการที่ใช้สิทธิ์ของท่าน ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่าใน3ร่างที่ เข้าสู่การพิจารณาในวาระรับประการในชั้นนี้ กระผมขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า ในร่างที่เกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภาที่จะมีการแก้ไข ให้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนนั้น กระผมเอง เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง และก็จะขออนุญาตที่จะไม่ใช้เวลาของสภาในการที่ให้ข้อเห็นเพื่อว่า เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้แสดงเหตุแสดงผลไปในสิ่งที่เป็นประโยชน์ยิ่งแล้ว ร่างที่2เป็นเกี่ยวกับแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ที่ว่าด้วยการทำหนังสือสัญญากับต่างประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศ ผมเองก็กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับเห็นด้วยในเรื่องนี้ เพราะจะได้มีความชัดเจนมีขั้นตอนวิธีการที่สามารถ ที่ฝ่ายบริหารจะใช้กลไกทางการบริหารนะครับไปทำหน้าที่ในการที่จะทำเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ โดยไม่ได้ปราศจากการตรวจสอบนะครับกระบวนการการตรวจสอบไม่ได้หมายความว่านำกรอบนำข้อตกลงมาสู่รัฐสภาแล้วก็ถือเป็นการตรวจสอบกลไกการตรวจสอบของฝ่ายนิติบัญญัติขององค์กรที่เกี่ยวข้องมีอย่างมากมายสามารถที่จะตรวจสอบติดตามได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ข้อนั้นไม่ได้เป็นห่วงครับผมเห็นด้วยในเรื่องที่จะนำเรื่องนี้มาแก้ไขเพิ่มเติม ประเด็นที่ผมจะขออนุญาตท่านประธานที่จะให้ ความเห็น ต่อกรณี ร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 68 ซึ่งเป็นประเด็นที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเอง ขออนุญาตท่านประธานที่จะมาพูดในเช้าวันนี้ก่อนเวลา 15 นาฬิกา ด้วยเหตุผลที่ การเสนอแก้ไข รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 68 มีเพื่อนสมาชิกได้ให้ความเห็นต่อสภาแห่งนี้ หลายๆท่านล้วนเป็นประโยชน์ยิ่งโดยเฉพาะประเด็นของสาระหรือตัวบทบัญญัติที่มีการแก้ไข ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาตท่านประธานที่จะดูตัวหลักการและก็ตัวเหตุผลและก็ตัวสาระที่แก้ไขผมสรุปคร่าวๆครับ ร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 68 มี2ส่วนเท่านั้นเองที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม ส่วนที่1นะครับเป็นมาตรา 68 วรรคที่ 1 โดยเติมคำว่าตามหมวด 3 แห่งรัฐธรรมนูญนี้ จากข้อความเดิมที่ไม่มีว่าตามหมวด 3 ทำไมต้องเติมคำว่าตามหมวด 3 ผมจะได้เหตุผลท่านประธานต่อไป เพราะว่า ในร่างเดิมนะครับในบทบัญญัติเดิมที่เขียนไว้มาตรา 68 เขียนเพียงแต่บอกว่าบุคคลจะใช้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนี้เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญนี้หรือ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองโดยวิธีการที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ มันจำเป็นต้องเติมคำนี้เข้าไปจริงๆเพราะว่าสิ่งที่ปรากฏการขึ้นมาขณะนี้ มันเป็นเหตุที่ผมต้องมานำเรียนท่านประธานว่าทำไมต้องเติม ประเด็นที่สองครับท่านประธานครับ ผู้เสนอร่างได้เติมในวรรคที่สอง เพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในการดำเนินการตามขั้นตอนในการเสนอ และการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญผมใช้คำว่าเสนอเรื่องและร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพราะถ้อยคำเดิมเขียนไว้ชัดในตัวบทบัญญัติท่านประธานครับผมขออนุญาตท่านประธานที่จะอ่านตัวบท ถ้อยคำเดิมใช้คำว่า ในกรณีบุคคลหรือพรรคการเมืองใดกระทำตามวรรคหนึ่ง ผู้ทราบนะครับการกระทำ ดังกล่าวย่อมมีสิทธิในการเสนอนะครับย่อมมีสิทธิเสนอเรื่องผมขีดเส้นใต้100 ครั้งเลยครับ ขออนุญาตนำเอาถ้อยคำหลายๆท่านมาใช้เสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงและยื่นคำร้องสังเกตนะครับมีถ้อยคำสองคำอยู่ในวรรคนี้ ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สั่งการ ยื่นเสนอเรื่องให้อัยการและยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าว ท่านประธานที่เคารพครับ เพราะมีความไม่ชัดเจนอย่างนี้ มันเกิดการนำไปใช้ ในการคาบเกี่ยวระหว่างอำนาจหน้าที่ท่านประธานที่เคารพครับในเหตุผลที่ผู้ร่างได้เสนอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ ใช้เหตุผลที่ดีมากเคารพทุกฝ่ายนะครับใช้เหตุผลบอกว่า สมควรกำหนด การใช้สิทธิและเสรีภาพของบุคคลเพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญให้มีความชัดเจน ให้มีความชัดเจน เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรที่เกี่ยวข้อง องค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับนั่นหมายถึงสถาบันที่เป็นตัวแทนของอำนาจพี่น้องประชาชนด้วย นั่นคือสถาบันนิติบัญญัติคือเป็นอำนาจพี่น้องประชาชนที่จะใช้ด้านนิติบัญญัติ อำนาจตุลาการที่ฝ่ายตุลาการทางศาลเขาจะใช้อำนาจทางตุลาการและก็อำนาจทางด้านบริหารที่จะมีการนำไปบังคับใช้ ท่านประธานที่เคารพครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยจากความไม่ชัดเจนในตัวบท เกิดมีการนำไปใช้ซึ่งขัดกับการถ่วงดุลของแต่ละสถาบัน ท่านประธานที่เคารพครับ สภานิติบัญญัติหรือสภารัฐสภา จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับ สมัยเราถ้าเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยเราเรียกรัฐสภา มีหน้าที่เป็นทางผ่านที่องค์พระมหากษัตริย์ จะทรงใช้ อำนาจนิติบัญญัติผ่านทางฝ่ายนิติบัญญัติ องค์พระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 3จะใช้อำนาจ บริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรีและที่สำคัญครับใช้อำนาจทางศาลผ่าน องค์กรที่เป็นทางศาลเป็นอำนาจตุลาการ ซึ่ง แต่ละอำนาจจะมีการถ่วงดุลตรวจสอบซึ่งกันและกัน ทำไมครับผู้ตรากฎหมายไม่เป็นผู้วินิจฉัยกฎหมายซะเองเพราะมันต้องตรวจสอบถ่วงดุลกัน ประเด็นนี้แหละครับที่ผมต้องการการเน้นย้ำกับท่านประธานว่า สภารัฐสภามีหน้าที่ในตรากฎหมายออกบทบัญญัติของกฎหมายรวมทั้งรัฐธรรมนูญ ศาลมีหน้าที่นำกฎหมายที่ออกจากรัฐสภาแล้วไปวินิจฉัยไปตีความเพื่อนำไปสู่การบังคับใช้ ฝ่ายบริหารมีหน้าที่เอานำการตีความการวินิจฉัยของศาลไปสู่การบังคับใช้ในเชิงการบริหาร ลักษณะอย่างนี้มันถ่วงดุลกันตลอดครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะต้องกราบเรียนท่านประธานในเรื่องแรกที่เป็นเหตุผลประการแรกสุดที่ผมจำเป็นต้องขออนุญาตท่านประธานว่า ผมเห็นด้วยกับการแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรานี้เนื่องจากว่าต้องการสร้างความชัดเจนระหว่างการดุลอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการ จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา ในคำวินิจฉัยที่ 18 ถึง 22/2555 กรณีที่มีการยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ถ้าทุกท่านจำได้ ตรงนั้นแหละครับเป็นเหตุที่ผมจำเป็นต้องนำมากับเรียนท่านประธานเป็นเหตุเป็นผลว่า มันมีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขมาตรา 68 โดยเฉพาะคำวินิจฉัยนั้นได้สร้าง ภาระหรือสร้าง สิ่งที่ปรากฏว่าจะต้องผูกพันกับทุกองค์กรในเรื่องคำวินิจฉัย โดยเฉพาะประเด็นของการที่จะ รับคำวินิจฉัยจาก บุคคลที่ส่งโดยตรงกับศาลรัฐธรรมนูญได้ ถ้าไม่แก้ไขภาระนี้ก็จะผูกพันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมดีผมเองไม่ได้ตำหนิศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านครับด้วยความเคารพจริงๆเพราะถือว่าแต่ละฝ่ายมีอำนาจผมใช้คำว่าอำนาจวินิจฉัยตีความ ถ้าท่านตีความวินิจฉัยอย่างนั้นต้องกลับมาดูว่าเจตนารมณ์ที่แท้จริงของรัฐธรรมนูญของผู้ยกร่างของฝ่ายตรากฎรัฐธรรมนูญผู้ออกรัฐธรรมนูญและ ที่สำคัญครับ พี่น้องประชาชนที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าเป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญ
ปั๊มน้ำคือถ้าปั๊ม
เป็นถ้อยคำที่สละสลวยมากครับ ผู้สถาปนารัฐธรรมนูญย่อมมีอำนาจเหนือองค์กรใดๆที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ อันนี้ผมยอมรับครับ โดยเฉพาะการสถาปนานั้นท่านได้ยึดเอาวิธีการทำประชามติ เป็นการสถาปนารัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ของผู้ร่าง ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
ต้องกดสวิตช์เปิดอีกทีนึง
เมื่อผ่านการทำประชามติแล้วย่อมเป็นเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงด้วย ต้องถือเป็นอย่างนั้นนะครับท่านประธานครับไม่ถือเป็นอย่างนั้นไม่ได้
ที่หนึ่งออกค่ะ
มาตรา 68 เจตนารมณ์ที่ผู้ร่างเขียนไว้ ในมาตรา 68 ต้องการให้สิทธิ์ของบุคคลที่ทราบการกระทำ ที่ทราบการกระทำว่าจะมีการล้มล้างว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ว่าจะมีการได้มาซึ่งอำนาจการปกครองที่ไม่ชอบด้วยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญให้เสนอเรื่อง ต่ออัยการสูงสุด
นี่ขนาดไม่ค่อยเสียบนะ
จากคำอภิปรายของเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านบอกว่าเป็นการจำกัดสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนกรณีถ้า ไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ท่านประธานที่เคารพครับ เจตนารมณ์ที่เขียนอย่างนี้เนี่ย เราต้องมองคำว่าผู้ใดโดยรวมทั้งหมดด้วย ไม่ใช่จะมองผู้ใดเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
ก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นการที่เขียนอย่างนี้เป็นการปกป้องศาลรัฐธรรมนูญโดยชอบด้วยนะครับว่าการที่ท่านจะร้อง ศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงถ้าท่านปราศจากข้อมูลข้อเท็จจริงใครจะสอบสวนให้ท่าน ใครจะสอบ กระบวนการการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญใช้องค์คณะในการไต่สวน
มาก็ได้นะคะ
แต่ข้อเท็จจริงนะครับ
รัฐเนาะ
ถ้ามีผู้ร้องโดยตรงของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าร้องโดยตรงศาลใช้ว่าคำร้อง ศาลรัฐธรรมนูญจะเอาเวลาที่ไหนมาในการที่จะพิจารณารายละเอียดในการตรวจสอบ จริงอยู่ครับในคำวินิจฉัยในครั้งนั้นศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า มีกระบวนการที่จะต้องยับยั้งซึ่งเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงจะต้องร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญ ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เสนอคำวินิจฉัยมาอย่างนั้นเนี่ย มันก็ผูกพันมันจำเป็นต้องแก้จริงๆผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ เจตนารมณ์ของผู้ร่าง ต้องการให้ผู้ร้องไปร้องต่ออัยการสูงสุดซึ่งแน่นอนครับกระบวนการการร้องสามารถเข้าถึงได้ทุกหน่วยงานที่มีสำนักงานอัยการอยู่ ไม่ว่าจังหวัดไม่ว่าเขตไม่ว่าภาคหรือส่วนกลางเข้าได้ทุกแห่งในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญมีที่เดียว
ทำไมเหมือนศาล
ขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญมีที่เดียว เพราะฉะนั้นผู้ร้องสามารถเข้าถึงได้ในทุกที่ทุกกระบวนการถ้าท่านพบ ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่ผมต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่ามันจำเป็นต้องให้ความชัดเจนที่ผมได้นำเรียนท่านประธานไว้ว่าทำไมต้องเติมคำว่าหมวด3ไว้ไปในร่างแก้ไข ที่เติมไว้เพราะต้องการเน้นย้ำให้ชัดเจนว่า บุคคลที่จะใช้สิทธิและเสรีภาพ ในการที่จะล้มล้างการปกครอง
ศาลหลุดคนกว่า
หรือให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองที่ไม่ชอบรัฐธรรมนูญนั้นต้องใช้สิทธิ์ตามที่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญกำหนดให้เท่านั้น ต้องใช้สิทธิ์ตามที่บทบัญญัติที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้เท่านั้น และสิทธิเสรีภาพในการที่ รัฐธรรมนูญกำหนดให้เขียนไว้ในบทสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนเขียนไว้ชัดเจนครับในหมวด3โดยข้อที่จริงถ้าไม่มีการวินิจฉัยคลาด ที่จะต้องให้แก้อย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเขียนครับเพราะอ่านก็รู้ว่าคำว่าสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือปี50คือหมวด3เท่านั้น ถ้าใช้สิทธิ์ตรงนั้นไปเป็นการล้มล้าง เสนอเรื่องอัยการมาพิจารณาข้อเท็จจริงและส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญยับยั้งได้สั่งยุบพรรคได้ ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่จำเป็นต้องเขียนจริงๆเพราะว่า ในการร้อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญผมต้องขออนุญาตท่านประธานครับ ใน เมื่อครั้งมีการแก้ไขมาตรา 291 และครั้งนี้ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็ได้เข้าชื่อร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยใช้มาตรา 68 เช่นกัน คำร้องเหมือนกันครับ ให้มีการระงับฉุกเฉินยับยั้งคุ้มครองฉุกเฉิน ให้มีการ
กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ยุบพรรค สั่งให้ยกเลิกหรือยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญและสั่งให้มีการยุบพรรคคำร้องเหมือนกันครับท่านประธานครับโดยอาศัยช่องมาตรา 68 โดยกล่าวหาว่าเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญ
ปลา
ละเมิดสิทธิพี่น้องประชาชนท่านประธานที่เคารพครับ ในเรื่องนี้เองผมจำเป็นต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่า
งาน
เหตุแห่งการล้มล้าง ถ้าเป็นไปตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ร้องได้ทันทีครับ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะกราบเรียนท่านประธานก็คือว่าดุลแห่งอำนาจที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเข้ามาในฐานะศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรตุลาการ ทำงานภายใต้พระปรมาภิไธยหมายถึงพระมหากษัตริย์ ทรงใช้อำนาจนี้ผ่าน ทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เช่นกันครับพวกผมทำหน้าที่สมาชิกรัฐสภา ก็ทำภายใต้ พระองค์ทรงใช้อำนาจผ่านทางสภา ภายใต้พระประมาภิไธยเช่นกัน ท่านประธานที่เคารพครับ ในตรงนี้เองครับ บทบัญญัติรัฐธรรมนูญ เขียนให้ฝ่ายนิติบัญญัติมีอำนาจหน้าที่ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้น การกระทำของฝ่ายนิติบัญญัติ ถึงแม้ท่านจะร้องเป็นบุคคลนะครับร้องประธานรัฐสภาร้องสมาชิกที่เข้าชื่อ แต่ว่าพฤติกรรมแห่งการทำงานขณะนี้เนี่ยเป็นการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภา ทำตามอำนาจหน้าที่ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ และข้อที่จริงครับถ้าสมมุติดูเหตุแห่งการร้องแล้วไม่ได้ใช้สิทธิเลยเป็นการทำหน้าที่ ผมก็หวังว่าศาลรัฐธรรมนูญเองบ่ายนี้นะครับจะได้กรุณามาพิจารณาประเด็นนี้ด้วย เพราะคราวก่อนไม่ได้นำประเด็นนี้มาพิจารณาไม่ได้แตะ พิจารณาประเด็นอื่น ขนาดผู้ร้องผู้ถูกร้องได้แก้ไขบอกว่าเขาทำตามอำนาจหน้าที่ มันก็เลยเป็นเหตุให้ฝ่ายตุลาการมาสามารถยับยั้งกระบวนการทางนิติบัญญัติได้ ถึงจะไม่โดยตรงนะครับไม่พูดโดยตรงแต่ก็เป็นกระบวนการที่หลายฝ่ายบอกว่าถ้าทำไปแล้วเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเกิดถอดถอนขึ้นมาจะทำยังไง ไม่ใช่คุ้มครองชั่วคราวครับเป็นข้อเสนอ เพราะฉะนั้นท่านประธานลองดูนะครับถ้าสองฝ่ายนี้ไม่เป็นด้วยกัน ฝ่ายตุลาการสามารถยับยั้งฝ่ายนิติบัญญัติในกระบวนการของการทำหน้าที่ ความหมายคืออะไรครับท่านครับ ระบบการถ่วงดุลระบบการใช้อำนาจที่บทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญ มันถูกทำลายไปทันที มันถูกทำลายไปทันทีจริงอยู่ครับรัฐธรรมนูญเขียนบอกว่าบทบัญญัติใด ของร่างกฎหมาย ที่จะส่งให้ ทูลเกล้าเพื่อลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เป็นกฎหมายถ้ามีบทบัญญัติขัดต่อรัฐธรรมนูญแย้งรัฐธรรมนูญสามารถส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ นั่นคือสิ่งที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ นั่นคือกระบวนการครับเป็นกระบวนการที่ชอบแต่เขียนว่าการตราพระราชบัญญัติใด ถ้าเป็น พระราชบัญญัติที่ประกอบรัฐธรรมนูญส่งโดยตรงไม่ต้องเขียนตรงนี้ ต้องส่งเลย อันนี้เป็นกระบวนการครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำเรียนท่านประธานตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องนำเรียนว่า68สมควรต้องแก้ไขอย่างยิ่งเพราะมันมีการคาบเกี่ยว ไม่มีการถ่วงดุลของการใช้อำนาจอธิปไตย โดยเฉพาะสิ่งที่ผมเองคลางแคลงเป็นอย่างยิ่งนะท่านประธานครับ ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่า
รถที่อื่นๆ
พี่น้องประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยเป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญ เป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญผมย้ำบอกว่าเพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ของการร่างการผ่านรัฐธรรมนูญของสภาไปย่อมเป็นเจตนารมณ์ของผู้สถาปนารัฐธรรมนูญด้วย แต่ว่า สิ่งที่ปรากฏในคำวินิจฉัยผมไม่ได้โต้แย้งครับแต่ผมเอาเหตุตรงนั้นมาเพื่อเป็นแนวทางที่จะต้องแก้ไข ท่านบอกว่า เจตนารมณ์ในหลักที่อยู่ในตัวบทบัญญัติเช่น68วรรค2ย่อมสำคัญเหนือกว่าเจตนารมณ์ของผู้ร่าง ผมไม่เข้าใจครับท่านประธานครับ ย่อมเหนือกว่าเจตนารมณ์ของผู้ร่าง นั่นหมายความว่าคำวินิจฉัยตรงนี้สามารถไปแก้ไขรัฐธรรมนูญให้แย้งกับเจตนารมณ์ของผู้ร่างก็คือพี่น้องประชาชนผู้สถาปนารัฐธรรมนูญเช่นนั้นใช่ไหมครับท่านประธาน ซึ่งไม่ควรเป็นอย่างนั้น เพราะคำวินิจฉัยบอกเองว่าพี่น้องประชาชนเป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญย่อมมีอำนาจเหนือองค์กรใดๆที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดๆโดยเฉพาะการยกร่างทั้งฉบับต้องไปผ่านประชามติ ท่านพูดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่าถ้าเราไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลง 68 มันจะมีปัญหาในการนำสู่ปฏิบัติอย่างแน่นอนและสิ่งที่สำคัญท่านประธานครับ ในบ่ายวันนี้เวลา 13 นาฬิกาศาลจะวินิจฉัยคำร้องของท่านสมาชิกผู้ยื่น
แล้วมีนำเราพักเวร
ถามว่า ผมเองในฐานะสมาชิกรัฐสภากังวลไหมผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ ผมไม่กังวลเลย ว่าศาล รัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 68 จะเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นเหตุให้มีการระงับและเป็นเหตุให้มีการยุบพรรค เพราะอะไรครับท่านประธานครับเพราะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่วินิจฉัยไว้ตั้งแต่วันที่ 15 มีนากรกฎาคมที่ผ่านมากรณียื่นแก้มาตรา 291
ว่ามี
ประเด็นที่ 3
ผิด
วินิจฉัยชัดเจนครับบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ไม่เป็นเหตุให้จะมีการล้มล้างรัฐธรรมนูญเพราะเป็นการคาดการณ์ของผู้ร้อง กระบวนการก็ยังไม่เกิดขึ้น เช่นกันครับ คำร้องเป็นการคาดการณ์ว่าถ้าแก้ 68 แล้วจะเป็นการเหตุให้เป็นการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้เป็นการคาดการณ์คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเขียนไม่ชัดเจนตรงนี้ผมไม่เป็นข้อกังวลผมก็มั่นใจในศาลรัฐธรรมนูญครับหลักหลายๆหลักศาลรัฐธรรมนูญดีครับ ท่านประธานที่เคารพครับ แต่ผมเองก็แปลกใจ ว่าในการที่จะไปรักษาสิทธิของพี่น้องประชาชนในการยื่นเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นการขยายสิทธิ์ เป็นการขยายสิทธิ์ แต่สิ่งที่เป็นข้อเปรียบเทียบชัดเจนนะครับ ว่าสิทธิของพี่น้องประชาชนได้รับการขยายสิทธิ์เท่าเทียมกันหรือไม่ตรงนี้คือคำตอบครับ ผมยกตัวอย่าง เมื่อวันที่15 พฤศจิกายน นะครับมีการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญร้องว่าปฏิบัติการแช่แข็งประเทศไทย และมีการชุมนุมเพื่อไล่รัฐบาล นั่นคือการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับในการชุมนุม ที่จะโต้จะแย้งจะขับไล่รัฐบาล แต่การไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งผู้ร้องบอกว่านี่ไงคือการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่ได้มาโดยอำนาจอันชอบธรรม ไม่รับคำร้องครับ ไม่รับคำร้องท่านประธานครับ มันตอบได้ยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมนำเรียนท่านประธานในวันนี้ มันเลยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องทำให้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมันมีความชัดเจน ไม่ต้องตีความเจตนารมณ์เป็นอย่างไรให้เป็นอย่างนั้นไป ถ้าไม่แก้นะครับ ต่อไปศาลรัฐธรรมนูญจะลำบากมาก เพราะกระบวนการการร้องที่ไม่ชอบด้วยเหตุด้วยผลที่ไม่มีหลักความจริงท่านอย่าคิดว่า พี่น้องประชาชน ถูกละเมิดสิทธิ์ โดยเฉพาะกระบวนการการยื่น ที่ผ่านอัยการสูงสุดท่านประธานที่เคารพครับผมชอบใจที่ต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านผู้อาวุโส ไตรรงค์สุวรรณคีรี ท่านบอกว่าองค์กรอัยการ อยู่ภายใต้ มีอำนาจอยู่ภายใต้รัฐบาล มีผู้ประท้วงท่านยินดีถอนคำว่าขออนุญาตถอนคำว่าบานออก องค์กรอัยการเป็นองค์กรของรัฐท่านพูดอย่างนั้น ไม่ใช่ของรัฐบาล เพราะฉะนั้น จากบทบัญญัติของกฎหมายที่รองรับว่าด้วยองค์กรอัยการครับ เรารัฐธรรมนูญมาตรา 255 เขียนไว้ชัดเจนท่านประธานครับว่า พนักงานองค์กรอัยการมีความเป็นอิสระในการพิจารณาคดี พิจารณาสั่งคดีฮะ และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม และองค์กรอัยการก็มีหน่วยงานธุรการที่เป็นอิสระปราศจากการครอบงำ จากรัฐบาลผมขีดเส้นใต้เลยครับรัฐบาล แต่อัยการเป็นองค์กรของรัฐแน่นอนครับและเป็นองค์กรที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่เขียนบอกเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญมีความเป็นอิสระ ยาก ที่อำนาจรัฐบาลหรืออำนาจรัฐใดๆจะไปบังคับหรือ กำหนดให้อัยการเป็นไปอย่างที่ตัวเองตั้งใจได้ นี่คือการประกัน ของความเป็นอิสระในการตรวจสอบ ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผมนำเรียนกับท่านประธาน ในวันนี้ ผมก็มั่นใจนะครับว่า ถ้าเรามองอนาคตไปในสถานการณ์ปกติ อย่างใจเป็นธรรม ทุกองค์กรต้องทำหน้าที่ของตัวเองไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน เจตนารมณ์ของผู้ตรากฎหมายเป็นอย่างไรก็ควรเป็นไปอย่างนั้น ผู้มีอำนาจวินิจฉัยตีความก็ต้องตีความตามเจตนารมณ์ไม่ใช่เอาเจตนารมณ์ของตัวเองขึ้นมาตี แล้วนำให้สู่การบังคับใช้ กระบวนการเหล่านี้มันต้องได้รับการ ดูแลครับ โดยเฉพาะอำนาจที่แท้จริงคือพี่น้องประชาชน หลายท่านบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ไม่มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งนักวิชาการผมฟังแล้วผมเอง เศร้าใจครับท่านประธานครับ นักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ได้มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ผมถามท่านประธานครับ อำนาจอธิปไตยเป็นของใครครับ อำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นของพี่น้องประชาชน ในการที่จะอำนาจยิ่งใหญ่นั้นมา ใช้ในจัดการเป็นอำนาจรัฐ การเข้าสู่เพื่อมาใช้อำนาจรัฐ การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ และการใช้อำนาจรัฐเนี่ย มันต้องเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญซึ่งมีผลโดยตรงกับพี่น้องประชาชนไม่เกี่ยวยังไงฮะ ทุกตัวอักษรที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนี่คืออำนาจของประชาชนทุกตัวอักษร แต่ต้องมาบัญญัติไว้ให้ชัดเจนว่าจะเข้าสู่อำนาจอย่างไรใช้อำนาจอย่างตรวจสอบอำนาจอย่างไร การได้มาซึ่งสวมาจากการเลือกตั้งตรงไหมครับ ก็ประชาชนเขามอบอำนาจมาให้การทำหนังสือสัญญากับต่างประเทศ รัฐธรรมนูญก็เขียนในสิ่งที่เป็นจำเป็น เรื่องเขตอำนาจอธิปไตยเรื่องเขตอำนาจรัฐ เรื่องที่ต้องตราเป็นกฎหมาย ผลกระทบ เรื่องความมั่นคงต่อการ เศรษฐกิจและสังคม ภาระผูกพันต่องบประมาณการค้าการลงทุนมันเขียนได้ครับท่านแต่นำสู่ปฏิบัติยากมาก และส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนังสือสัญญาต่างๆครับถ้าไม่มีกฎหมายภายในรองรับ ก็ต้องตรากฎหมายมารองรับมันก็เข้าสู่ข้อที่ต้องตรากฎหมายได้ด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างส่วนน้อยมากครับที่ไม่ต้องตรากฎหมายรองรับ ซึ่งเราก็สามารถตรวจสอบได้ครับโดยความรวมความแล้วผมขอ สรุปในตรงนี้ว่ามันจำเป็นจริงๆท่านประธานครับที่จะรักษาดุลอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการและฝ่ายบริหารไว้ เพื่อ ให้อำนาจสูงสุดที่เป็นของพี่น้องประชาชน เมื่อนำมาใช้แล้วได้กลับสะท้อนคืนต่อพี่น้องประชาชนโดยรวม ลักษณะของมหาชนไม่ใช่เพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนั่นแหละครับคืออำนาจอธิปไตยที่แท้จริง เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ผมกราบขอบคุณท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกครับที่จะได้กรุณาลงคะแนนเห็นชอบต่อร่างแก้ไขทั้ง3ร่างเพื่อที่เราจะได้กลับมาสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ในโอกาสข้างหน้าอันใกล้นี้ขอบคุณท่านประธานครับ
ครับคุณหมอใช้เวลาเกินไป7นาที45วินาทีนะครับ ต่อไปท่านชนินทร์หานสืบสายครับท่านมีเวลา8นาทีนะครับ